สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนโหลดเกม Attack on Titan อยู่ไหนวะ เออ นั่นแหละนะคน ก็คือนะ มันอยู่บนมือถือนะคน เหมือนเดิมนะคนกดไปที่ YouTube กูไม่เอาสปอนเซอร์อะไป อะ พูดเร็วนิดนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ ผม อะไรเนี่ย ช่างแม่ง อะไรวะ อะไรเนี่ยคน แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะทุกคนว่า สอนโหลดเกม Attack on Titan นะทุกคน มันยาวนะคนขี้เกียจนะ แล้วก็เลื่อนลงมาคน เลื่อนลงมา จนกว่า จะเจอนี้อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เราเล่นนะ อ่าอันนี้เลยนะคนสอนโหลด Attack on Titan หนึ่งจุดแปด ในมือถือ นะทุกคน แล้วให้เรากดตรงนี้เลยนะ แล้วเราก็กดมาตรงนี้นะคน จะเลือกเวอร์ชันหนึ่ง สอง สามงั้นผมเลือกเวอร์ชันหนึ่งเนี่ย เวอร์ชันหนึ่งนะคนจะเลือกเวอร์ชันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรก็ว่าไป <laughs> แล้วก็กดตรงสีฟ้าๆนี้เลยนะคน ตรงนี้เลย ผมไม่ได้จ้างสปอนเซอร์นะคน กดไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดแล้วเราก็ดาวน์โหลดไปเลยนะ กดดาวน์โหลดนะ นะคนนี่ นี่สิบแปด ไปตัดภาพตอนไปเสร็จเลยนะคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคน แล้วก็กดตรงสี ตรงนี้เลยนะคน ตรงนี้เลย กดไปเลย แล้วกดติดตั้งไปเลยนะคน
เรื่องเถอะผอ คุณครูจะลำบาก เตรียมตัวย้ายงาน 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 เตรียมตัวย้ายงาน
รอไปแล้วก็รอ ง่วงไว้ <laughs> ง่วงอ่ะ แล้วก็กดเปิดไปเลยนะคน แล้วมันก็จะเป็นค่ายของ Ubisoft ด้วยนะคน แล้วให้ทุกคนกดตรงไหนก็ได้ งั้นผมเอาเป็น
นาฬิกานี้ของจริงปะ
Event
อันนี้ห้าหมื่น
เอ่อ อันนี้แล้วกัน
นี่สองหมื่นกุชชี่แล้วก็อันเนี้ย อีกหนึ่งบาท
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วทุกคนมันมาแล้ว ฉันคือเขาเรียกผมว่า เขาเรียกผมว่าเอเลน เอเลนที่ใครๆเขาศรัทธา ผมพยายามให้ช่องผมติดลิขสิทธิ์ นะ เขาเรียกผมว่า ว้าว คนน่ารักเลย ว่าแกตัวสูงกว่าฉันได้ยังไงตายซะ จัง เออ อ้าว ว้าไม่อยู่แล้วโอ๊ยทำไมพลังไททันหมดไวจังเลย มา อืม ฟัน ฟันขา ไม่โดน ไม่อยู่แล้ว ช่วยด้วย ช่วย งั้นลองรีวายไม่นานไป easy ไปก่อนนะคน easy เอานี่มีกระสะนี่หว่า easy เป็น
ที่พวกเราตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ในวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าพวกเราให้ดินดื่มจริงแล้วเราก็ปลื้มที่ดินเขาสูงขึ้นอย่างสมวัยจริงๆค่ะ
หยุดเวลา
เรื่องราวมันเริ่มมาตั้งแต่ประมาณดินเขาสอง
มันสามารถหยุดเวลาได้เหรอ
ของดินอ่ะเขาจะเริ่มปั่นจักรยานกันได้แล้วแต่ทีเนี้ยดินเขาปั่นไม่ได้เป็นเพราะว่าขาเขาอะมันไม่ถึงค่ะเอ๊กับพี่กัปตันก็เลยเริ่มกังวลแล้วเพราะว่าเราทั้งคู่เนี่ยก็ตัวเล็กเราก็เลยตัดสินใจไปหาคุณหมอค่ะคุณหมอก็แนะนำว่าให้พยายาม
โอ้โห นี่แน่
แล้วดินเขาก็สูงขึ้นอย่างสมวัยจริงๆค่ะตอนนี้เนี่ย
เหมาะกับเป็น สาวสวย
แล้วเขาก็ยังมีโอกาส
เยอะ
ทำสิ่งต่างๆที่
เออเอาเช็ด
นี้มามาเอกรู้สึก
ไม่อยู่แล้ว จุ๊บล่ะ
เอกแคร์สิ่งเหล่านี้ให้
ดวงตาอาวัตนะผม
ด้วยค่ะเพราะเอกเชื่อว่าโอกาสดีๆของลูกในอนาคตเนี่ยเราสร้างได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ
นี่แน่ฟัน นี่แน่ นางสาว เฮ้ย skill มิกาสะโกงจังเลย เพื่อ นี่แด้เอาอย่าโดนนี่เอา ดู อืมแตก วิปริตใช่ไหมวิปะ อ้าวน่าเริ่มกดแล้วน่าเริ่มกดแล้วเลย น่าเริ่มกดแล้ว ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสอนโหลด Attack on Titan เวอร์ชันน่ารักน่ารัก ไททันคงงงว่ามันทำอะไรอ่ะไม่ฆ่าฉันสักที นี่แหละบิดเวลากันเลย นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่แตกครับ อ่ะบายครับผมเอะเหม็นไปละ